สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ในครัวกำลังจะเฮ็ดเมนูแกงผักขี้เหล็กค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ แกงผักขี้เหล็กสดร้อนๆค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะยากหมดมื้อเลยค่ะ ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำค่ะกำลังสิแกงผักขี้เหล็กนี่แหละค่ะ <laughs> มีข่าวบ่ดีมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวบอกสู่ฟังเด้อค่ะเด้อค่ะยายเพ็ญน่ะเอ่อเอาน้ำยานางใส่หม้อก่อนค่ะ ข่าวบ่ดียายเพ็ญกะอ่าบ่สบายใจค่ะทุกคนค่ะ ทุกข์ใจอยู่ <laughs> หั่นตะไคร้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่มแก๊สเพิ่มไฟก่อนยายเพ็ญน่ะต้มเรียบร้อยบ่แม่นน้อยๆค่ะ มื้อนี้ทุกข์ใจพอสมควรอยู่ค่ะทุกคน <laughs> เกี่ยวกับสามียายเพ็ญนี่แหละค่ะ เราบ่สบายค่ะทุกคนค่ะ อ่าตั้งแต่พุ่นล่ะที่ยายเพ็ญเว้าสู่พี่สู่น้องฟังตั้งแต่อ่าช่วงมาฮ้องมาแฮงกันแฮงๆแล้วเขาเราออกข้างนอกบ่อยๆแหมค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้เราก็บ่สบายในช่วงนั้นบ่อยเนาะเกี่ยวกับท้องเราแหมค่ะทุกคนค่ะมื้อมื้อนี้น่ะอาการแฮงค่ะทุกคนค่ะที่จริงอะเริ่มเป็นมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าอ่ายายเพ็ญน่ะเพิ่งพาเราไปหาหมอมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ เกี่ยวกับท้องค่ะ เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายเพ็ญหั่นอันนี้ก่อนบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดแน่ยังเป็นอยู่น้ำท้องเนาะ ตะไคร้ใส่หมดเลย เมนูแกงผักขี้เหล็ก แกงกินเองมันจังบ่ขมเนาะ คันขมยายเพ็ญกินบ่ได้ <laughs> เคยซื้อมากินอ่าตามท้องตลาดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงขายเนาะขมทุกคน <laughs> กินบ่ได้ <laughs> สู้แกงกินเองบ่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ อันยายเพ็ญก็สิใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นผักเนาะค่ะเนาะมันสุกบ่ยากค่ะก็ว่าเดือดกับปรุงนั่นปรุงนี่ก็กินได้เนาะค่ะเนาะค่ะใส่ลงไปช่วงนี้ฝนตกเนาะผักขี้เหล็กก็สิโป่งดีเนาะเราให้หม้อเดือดยายเพ็ญไปเล็มมาแข่งต้นของเจ้าของได้มาน้อยหนึ่งเพราะว่ามันแก่ทิ้งหมดค่ะทุกคน <laughs> ได้มาซ้ำนี่ <laughs> ก็จะได้ขวนใส่เนาะค่ะเนาะพาเราไปหาหมอนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะทีนี้หมอก็อ่าอุลตราซาวด์เบิ่งข้างในแม่ค่ะผลปรากฏว่าเราเป็นไส้เลื่อนทุกคนเป็นไส้เลื่อนอาการของเราเนาะเราก็สิผะอืดผะอมก็สิอ้วกแล้วก็ท้องเราก็สิอ่ามีตะลมจังซี่แหมค่ะเป็นเป็นก้อนอันนี้โอ้ยไมค์ยายเพ็ญหายค่ะทุกคนปิดไมค์เนาะค่ะเนาะรู้ว่าทุกคนสิได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะทีนี้อ่าบางครั้งเนาะอ้วกกับทุกคนค่ะมื้อนี้กลับมาจากหาหมอก็อ้วกอ่ะวันนี้ก็เจ็บท้องย่างย่างกับย่างตรงบ่ได้ค่ะทุกคนขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออย่าเป็นขออนุญาตสอนจังซี่เอาสิย่างจังซี่ค่ะทุกคนจังซี่เจ็บคุณหมอว่าต้องผ่าค่ะทีนี้อ่าก็อ่าเราก็เสิร์ชหาเนาะกลับมาเนาะว่าสิผ่าไสนะคะทุกคนยังสรุปบ่ได้ว่าเราสิผ่าอ่าโรงพยาบาลบ้านอ่ายายเพ็ญบ่หรือเราสิไปผ่าทางอื่นน่ะนะแล้วก็เสิร์ชหาโรงพยาบาลที่สิผ่าล่ะค่ะนี่เราก็ไปเห็นโรงพยาบาลอยู่ขอนแก่นค่ะก็เลยว่าสิพาเราไปขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะมือใหม่ค่ะสิพาเราไปหันก็สิอ่าให้หมอตรวจแล้วก็นัดมือนัดหยังพาจังซี่แหมค่ะเป็นแห้งค่ะจะเป็นกับอ่าเห็นแล้วแหละก็สงสารเพราะว่ากินอีหยังลงไปก็อ้วกออกค่ะเป็นจังซั่นอาการเราตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะเลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญคิดหนัก <laughs> ก็เฮ็ดอิหยังให้เรากินได้ล่ะคะทุกคนเรากินอ่าอาหารที่เราเคยเฮ็ดอะเรากินบ่ได้กินอ่อนๆค่ะเบิ่งว่าเราสิเป็นจั่งใดค่ะตอนนี้ ก็บ่สบายใจเพราะว่า เราเป็นมาช่วง อ่า พักใหญ่หนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่พู้นล่ะค่ะ เราก็บ่ได้ไปหาหมอแบบเป็นทางการไหมค่ะทุกคนค่ะ เอายามากินซื้อยามากินนั่นนี่ก็พอทุเลาจั่งซี้ไหมค่ะอ่าไปเป็นในหายเนี่ยนะแล้วก็เลยพออยู่ได้แต่หลังๆมาเนี่ยนะ เป็นแห้ง เป็นแห้งขึ้น ย่างกับ ได้ค่อมตัวย่างเอาค่ะตอนนี้ ต้องผ่าค่ะทุกคนค่ะต้องผ่า เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะเครียด <laughs> เครียดพอสมควรค่ะทุกคน <laughs> กับเป็นห่วงเราเนาะค่ะเนาะค่ะ แถมเราอายุก็หลายแล้วค่ะ หนักเลยยายเพ็ญ <laughs> หม้อเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญใส่น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ปรุง นั่นนี่ก็กินได้เนาะ นั่งอยู่ หน้าทีวี ยายเพ็ญก็เลยว่ายายเพ็ญน่ะจะไม่เฮ็ดกับข้าวค่ะ บ่อยากให้เราย่างบ่อยค่ะเพราะว่าเราย่างยากค่ะตอนนี้ค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะ มาส่งข่าวเด้อค่ะเด้อ ข่าวก็ข่าวบ่ดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข่าวบ่ดี ยายเพ็ญใส่บักแข้งก่อนค่ะเด็ดบักแข้งก่อน ลำไส้อ่า ถ้าบ่อยู่ตำแหน่งเดิมมันก็สิเกิดอาการลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ สิอ้วก จุกเสียบ ใส่ลงไปเลย โอ้ยเดือดแล้วค่ะทุกคนค่ะสดร้อนเนาะ ยายเพ็ญต้มดีดี บ่ขม มื้อนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวเด้อค่ะเด้อค่ะ กราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและนอกประเทศเด้อค่ะที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่รู้จักสิขอบคุณจั่งว่าจั่งใดดี <laughs> มันตื้นตันค่ะทุกคนค่ะที่อ่าอ่า เอฟ ซี หลายเนาะค่ะเนาะหลายๆท่านอีหลีค่ะยอมรับว่าหลายอีหลีเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจยายเพ็ญน่ะค่ะ ตั้งแต่ที่ยายเพ็ญน่ะ ทุกข์แรงๆเนาะจนมาตอนนี้ อ่ะดีขึ้น ก็ว่าทุกอย่างมัน มันจะลงเอยด้วยดีค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามันก็มีปัญหานั่นนี่เข้ามาเนาะค่ะเนาะก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เรากลับมา เราก็ บ่สบายเรากลับมาป่วยจั่งซี้ค่ะ คันขึ้นชื่อว่า ผ่าตัดน่ะบ่ว่าแต่ไผก็ช่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะเคยผ่ามาแล้วล่ะเสียวเด้อค่ะทุกคนเสียว ย้านบ่ฟื้น <laughs> เพราะว่าหยังช่วงที่ยายเพ็ญน่ะผ่าน่ะ ยายเพ็ญน่ะอ่า ฟื้นขึ้นมายากแหมค่ะ ยายเพ็ญก็เลยคิดย้านตรงนี้ล่ะค่ะ <laughs> ย้านว่าบ่ฟื้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งว่ายายเพ็ญน่ะ เสียงลุกเสียงลุกค่ะทุกคนแล้วคนโตใหญ่เนาะ คันเราลุกออกจากเก้าอี้แล้ว มันสิดังไหมคะเก้าอี้ก็สิดังไหมคะ นะนะลมลม ลมเสียง เสียงอันอัน อ่ะเลอไหมคะทุกคนลมค่ะ ลมในกระเพาะเราหลายค่ะ เพราะว่าลำไส้มันบ่อยู่ ตำแหน่งเก่า ค่ะมันก็สิคดๆงอๆจักสิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าเราสอนให้ยายเพ็ญน่ะฟังว่าจั่งซี้ลำไส้เราเรามันงอแล้วว่า <laughs> ลำไส้งอจั่งซี้แล้วว่า <laughs> Honey
Mm.
how you feel?
Huh?
How you feel? How you feel? อยู่หน้าประตู
Okay. <laughs> Just okay.
Just okay now?
Yeah, yeah, I gotta sit, rest, sit, rest.
Yeah ต้องนั่งต้องนั่งเราสิยืนโดนย่างโดนบ่ได้
Yeah. Because hopefully tomorrow will be better.
Yeah yeah we have to go hospital เนาะ
Yes, yes, yes. Yeah, I'm ready to get this fixed.
Have to operation.
Yeah.
เรายืนอยู่หน้าประตูทุกคนเห็นบ่คะนะ <laughs> ต้องผ่าแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็อาการบ่ดี
Okay, hon. All right.
โอเค yeah
All right, bye.
go sit relax okay don't walk too much
Yep. Yep.
อันนี้
Yes. Thank you.
Love you.
Love you.
ย่างมาครัวเรา เบิ่งทีวีอยู่หน้า พุ่นละอยู่ห้องรับแขกพุ่นละ เดือดแล้วเนาะยายเพ็ญสิปิดก่อนเนาะค่ะทุกคนเพราะว่า ใส่หอมที่หลังไปตู้ที่หลังก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นผัก ปิดฝาสักหน่อย ท่านอย่าปรุง นั่นนี่ใส่มือทุกอย่างเลยค่ะผงนัวกับท่านใส่เนาะอุ้ยสมองยายเพ็ญเบอร์ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นึกว่าปรุงนั่นปรุงนี่เมื่อทุกอย่างใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวกับเกลือเนาะ ชูรสก็ว่าได้ใส่ น้ำปลายายเพ็ญใส่ยังค่ะทุกคน <laughs> ยังผงชูรสอย่างเดียวเนาะโอ้ตายแล้วยายเพ็ญเบอร์แล้วค่ะทุกคนเบอร์ละ <laughs> โอ้แซ่บบ่เนาะแกงผักขี้เหล็กยายเพ็ญนี่เนาะมื้อนี้ <laughs> คิดนำเล่าไหมคะทุกคนค่ะคิด คิดหลายอยู่ค่ะยอมรับว่าคิดหลายเนาะค่ะเนาะ คนโตใหญ่นำเป็นนั่นเป็นนี่มากอะ อ่าเราก็ยังเป็นแห้งแห้งจังซี่เลยค่ะอาการเราเป็นจังซั่นค่ะสามียายเพ็ญน่ะค่ะ เฮ็ดให้ยายเพ็ญคิดถึงสมัยเราผ่าขา ไปผ่าอยู่อ่า อ่ากรุงเทพค่ะ โรงพยาบาลน่ะ บำรุงราษฎร์ ถ้าจำบ่ผิดเนาะก็ปีห้าเก้า ยายเพ็ญผ่าก่อนเรา ปลายปีพร้อมๆกัน ตอนนั้นก็เป็นอีหยังที่มรสุมหนักพอสมควรเลยค่ะ เนี่ยยายเพ็ญก็ว่าทุกอย่างอ่ะเรากลับมาแล้วมันดีขึ้นแล้ว เนาะ ยายเพ็ญก็อ่า มีความสุข หลายเลยค่ะทุกคนค่ะอย่างที่อ่า อ่าทักทายกับพี่กับน้องแต่ละมื้อนั่นล่ะค่ะ แต่ ก็บ่คิดว่าเราสิอันนี้อีก ยายเพ็ญรู้อยู่ว่าเราเป็นเกี่ยวกับท้องนะทุกคนค่ะ แต่บ่คิดว่ามันสิได้ผ่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ภาวนาอ่า อ่า ให้เป็นเฉพาะไส้เลื่อนเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเป็นไส้เลื่อนเนี่ยค่ะเป็นอาการแบบนี้บ่ เราจุกเราเสียบเราเจ็บ แล้วก็ลมในท้องก็หลายแล้วก็ผืดผะอมสิอ้วกยืนโดนบ่ได้อาการเรานะคะทุกคนสิเป็นแบบนี้ค่ะ โรงพยาบาลหยังนะเราเสิร์ช เสิร์ชไป ที่จริงอ่ะเบิ่งหลายโรงพยาบาลอยู่ดอกค่ะ แต่เราเลือกสิไปโรงพยาบาลนี้เนาะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ช่วง เอ่อ ข้าวยากของแพงเนาะ เงินก็อื้อเรียกยาก เก็บป่วยมากอะยากค่ะ ยายเพ็ญก็สิใส่นี่ก็สิปรุงเนาะค่ะเนาะก็สิกินได้ละค่ะ <laughs> ยายเพ็ญ ยายเพ็ญเบอร์จังบ้านได้ใส่ผงชูรสจำได้อยู่เนาะ <laughs> เอาใส่ผงชูรสก่อน <laughs> คลิปก็สิยาวแน่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ ผงนัวใส่ลงไป สองช้อน เล็กๆ ใส่หอมลงไปก่อนอ่ะ เบอร์แล้วมือนี้ ลืมหน้าลืมหลัง ลืมขั้นตอนในการ ใส่การปรุง <laughs> โอ้ยค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อย อืม ลืมหลายอย่างเด้อบัดนี้ มือนี้ยายเพ็ญน่ะ อยากจะนำห่วงผัวหลายเนาะก็เนาะ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวเนาะค่ะ มาส่งข่าวเด้อค่ะเด้อค่ะ สามียายเพ็ญน่ะบ่สบายค่ะ ก็สิได้พาเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญก็สิอ่าอัปเดตอาการให้พี่ให้น้อง อ่า ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดค่ะ หลังจากที่ไปโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะเนาะว่าสิได้ผ่ามื้อใดจั่งซี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ